ดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำหมี่กะทินะคะ มีกะทิผู้ใดเคยกินของโปรดข่อยใส่น้ำมันหน่อยนี่ใส่ใส่ใส่น้ำมันนิดเดียวนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วบางบางสูตรเขาก็แค่เอาเอามะเอ่อมะพร้าวใส่ก่อนนะคะ แต่ของเราจะให้มันสีสันสวยนะคะ ทำสูตรง่ายๆสไตล์เมืองนอกนะคะ เราไม่จำเป็นต้องมีทุกอย่างนะคะ มาดูยายเปิ้ลจะพาทำหมี่กะทิ สูตรยายเปิ้ลที่ชอบมากที่สุดค่ะยายเปิ้ลชอบกินหมี่กะทินะคะ เป็นของโปรดยายเปิ้ลมากๆเลยค่ะ รอแป๊บแป๊บค่ะ เราก็ใส่ แกงแดงนะคะ เครื่องแกงแดงถ้าใครอยากตำก็ตำเองได้นะคะ เราใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เราว่าเราจะชอบเผ็ดหรือ ชอบไม่เผ็ดนะคะ อันนี้ฝรั่งก็ชอบกินนะคะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับแกงแดงนั่นแหละค่ะ แต่ว่า มาดูกันนะคะ ค่ะ ของเราเราก็ กินกับน้ำพริกป่นเอเอพริกป่นเอาค่ะเอาน้ำพริกป่นมันราดเอานะคะเนาะพี่น้องเจ้าขาบอกอีสานบอกว่าจังสิสะดวกเออเขาบอกไทยเขาตกไทยบอกอีสานเขาก็ตกอีสาน บอกลาวเขาก็ตกลาวโอ้ยเนาะชีวิตข่อย ค่ะ รอให้ อันนี้นี่แป๊บหนึ่งนะคะรอให้นี่แป๊บหนึ่ง เราบ่ต้องใส่น้ำมันหลายแล้วค่ะเด้อเพราะว่าใส่พอมัน ออกมันนิดน้อยเรามาใส่น้ำมะพร้าวนะคะเนาะสูตรแต่ละคนนี่สูตรทางอุบลก็อีกอย่างนะคะเด้ออุ้ยตายโอ้ยตายแล้ว มะพร้าวก็เฮียไอ้แม่เอ้ย ขอเสร็จแป๊บหนึ่งพี่น้องเจ้าขาเอ็กซ์เดน มะพร้าวพุ่งพี่น้องเอ้ยมะพร้าวไข่พุ่งเอาเทใส่นี่ก่อนดอก เดี๋ยวเพิ่นสิเห็นยี่ห้อหาแท้ผิดกฎอีก เอามะพร้าวใส่นะคะเนาะ เฮ็ดง่ายๆค่ะ สูตรนี้ง่ายอีหลีเพราะว่าเฮาเฮ็ดกินอยู่เมืองนอกนะคะเนาะบางคนเขาก็สิมีบักเอ่ออิหยังกับบักถั่วอัน บักถั่วอิหยังในเอ่อที่เขาเอ่อเต้าเจี้ยวนะ บักถั่วเต้าเจี้ยวอะมันที่เฮาผัดใส่ผักบุ้งไฟแดงนะคะแต่เฮาบ่ต้องจำเป็นดอกอยู่นี่ บ่บ่ได้ยากเลยค่ะ บ่ได้ยากค่ะ จริงๆแล้วเฮ็ดใส่หม้อเอาล่ะค่ะแต่อันนี้สิเฮ็ดใส่กระทะเอานะคะเนาะ สูตรใครสูตรมันนะคะ สูตรยายเปิ้ลก็ หมูนี่เฮาใส่เป็นหมูติดมันนะคะมันถึงสิแซ่บค่ะพี่น้องเจ้าค่ะหลายอีกแล้วหมูข่อยเอา เฮ็ดหยังก็เฮ็ดลื่นบ้านเขาดอก ว่าเป็นหยังข่อยมักกินเก็บไว้โดนๆพร้อม จ้ะพูดอะป๊าดหมูแหม่ เขามากินตอนเขาเป็นเด็กน้อยพี่น้องเจ้าค่ะก็มากินมากิน ย่างไปเรียนสงกรานต์นี่หยังพี่น้องแบบว่า บุญสงกรานต์เพิ่นสิหาบขายมีขนมจีนไม่มีกะทิจะเอาอีหลังดีใช่ไหม มีกะทิหรือขนมจีนเขาเอาแต่มีกะทินี่แล้วอยู่สีเป็นเรื่อง สีเป็นเรื่องอันแต่ก่อนกี่พ่อยเพิ่นขายอยู่น่ะ หน้าโรงงานกี่พ้อยนะคะแถวสีบันเรื่องเขากินสุดแรงแล้วนี่ กินกับข้าวเหนียวก็กินเด้อค่ะแซ่บคือหยังนี่จ้ะ ค่ะ รอให้เดือดนะคะเดี๋ยวเรามาปรุงกันนะคะให้หมูสุก จ้ะพอมันเดือดแล้วนะคะเนาะ พอมันเดือดถ้าน้ำกะทิเฮามันข้นไปเฮาใส่น้ำผสมน้อยเด้อค่ะเด้อบางเที่ยมีกะทินี่สำหรับยายเปิ้ลนี่บ่ค่อยมักอันนี้ ยายสูตรของยายเปิ้ลที่ใส่บักเขือเคี่ยพร้อมเด้อค่ะเด้อ สูตรยายเปิ้ลนี่ใส่บักเขือเคี่ยพร้อมนะคะ มันสิออกเปรี้ยวๆจักหน่อยนั่นแหละแต่ว่าแล้วแต่สูตรเด้อค่ะเนาะ แล้วก็สิมี น้ำมะขามเปียกเด้อค่ะเด้อเฮาใส่ตามใจฉันนะคะ น้ำมะขามเราก็ดูดูเอานะคะ แล้วก็มี ถั่วลิสง ถั่วต่ำเฮานี่ค่ะใส่ลงไป มักหลายใส่หลายบ่ใส่ก็ได้ตามใจเฮา แล้วก็แป้งนัวผงสู้ค่ะผงสู้ แล้วก็ ค่อยใส่น้ำตาล อันนี้นะคะน้ำตาลก้อนแต่ว่าเฮาใส่น้ำตาลทรายก็ได้ค่ะ สูตรอยู่เมืองนอกง่ายๆค่ะ แล้วก็น้ำปลานะคะเนาะ ถ้ามันน่านนัวอะไรเขาก็ใส่เกลือได้นะคะ นี่แหละค่ะง่ายๆนึง เดี๋ยวเราก็สิใส่ไข่นะคะเนาะโรยหน้าด้วยไข่นะคะรอให้มันเดือดอีกนิดนะคะไข่เราจะได้ สวยๆ เดือดแล้วค่ะพี่น้อง มาเคี่ยวๆมันเปื่อยมันอย่างแล้วมันก็สิออกเปรี้ยวหวาน บัดนี้ก็สิ ใส่ไข่แล้วค่ะเด้อ ใส่ไข่เลยค่ะ บางคนกับมักหลายก็ใส่หลายไข่แต่ใส่หลายแล้วมันสิข้นไปนะคะเนาะไข่มันเฮ็ดให้ข้นได้นะคะ ตีนออกจากกันจักหน่อยค่ะ นั้นเป็น เห็นบ่ค่ะเป็นมีกะทิแต่ค่ะเฮ็ดง่ายๆเฮาอยากตำเครื่องแกงเองก็ได้เด้อค่ะเด้อ บ่ได้ยากเลยค่ะเห็นบ่เติมเบิ่งเส้นนะคะพี่น้อง เส้นนี้เฮาเฮาลวกเอาก็ได้จริงๆแล้วสมัยโบราณเพิ่นสิมา มานึ่งเอาเด้อค่ะเด้อเพิ่นสิมานึ่งแต่ว่าอันนี้ข่อยนี่ลวก ลวกเฮาจะไปลวกสุกเอ่อคักเลยเด้อค่ะเด้อลวกให้มันพอ เด้งดึงเด้งดึงแล้วก็เฮาถ้ามันติดเฮาเอาแต่น้ำมันใส่มือเฮาจักหน่อยค่ะมาส่งๆแล้วก็ถ้ามีผักผักอิหยังผักแป้นผักหยังสิเฮาก็ใส่ผสมจังซี่เด้อค่ะเด้อเห็นบ่ ใส่ผักแป้นคือสมัยเพิ่นเป็นแม่ค้าขายนะคะ มันบ่ได้ยากเลยค่ะเห็นบ่มีกะทิ สูตรอยู่เมืองนอกง่ายๆเด้อค่ะเด้อ นี่ก็ซื้อว่าแล้วแล้วเด้อค่ะเด้อนี่เห็นบ่ บางคนเขาสิใส่อันบักทั่วอิหยังก็เต้าเจี้ยวแต่ว่าข้อยบ่ใส่ส่ำนี้ก็ถือว่าแล้วแล้วค่ะนี่ นี่ อร่อยเลิศเลอ perfect ค่ะสำหรับบักทั่วดิน ก็ใส่บักทั่วดินอีกเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้คุณสากินน้ำใดเลยค่ะ จ้ะซีมเบิ่งกันนะคะ นี่แหละค่ะหมี่กะทิ เฮ็ดง่ายๆกิน เก็บไว้กินโดนๆได้ค่ะ กินกับเส้นขนมจีนก็ได้ค่ะ อืมบ่พอน้ำตาล เขาสิเอาน้ำตาลทรายผสม นะจ๊ะ มีกะทิมันจะออกหวานเนี่ยแล้วเขาก็ไปปรุงข้างนอกน้ำนะคะพี่น้อง อันนี้เขาสิเฮ็ด ด้วยใบบักกูดกับพริก ซอยได้สวยงามเห็นไหมคะพี่น้องเจ้าค่ะ นี่แหละค่ะมีกะทิสูตรยายเปิ้ลแล้วๆง่ายๆง่ายๆค่ะ โอเคนะคะไว้เจอกันตอนที่กินโชว์ค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชม